ขอให้ลาวพม่ากัมพูชาเลิกใช้เงินไทยกันทุกคน จะได้แบบว่า
ขอให้ลาวให้พม่าเลิกใช้เงินบาทกันทุกคน ถ้าลาวพม่าใช้เงินบาท ขอให้เป็นหมา ทุกประเทศเขามีสมอง เขามีการศึกษา เขาไม่ได้เรียนวันละ2 ชั่วโมงเหมือนเหม็น นี่ครับ โดนท่านฮุนเซนหลอก โดนท่านฮุนเซนล้างสมอง หลอกให้ชาวเขมรเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินเรียว แล้วเงินเรียวจะตกราคา เงินเฟ้อนะครับ ส่วนใครที่ได้คือท่านฮุนเซน รวยอยู่คนเดียวถือเงินบาทนะ เพราะในอาเซียนน่ะ ถ้าเงินบาทเนี่ยเปรียบเสมือนทองคำเลยนะ ถ้าใครไม่เคยอยู่ประเทศที่รอบๆข้างของไทยจะไม่รู้ว่าเงินบาทมันมีค่าขนาดไหน แม้กระทั่งประเทศลาว บางหมู่บ้านที่ติดชายแดนแทบจะไม่ใช้เงินกีบ เพราะอะไรครับ เพราะเงินบาทมันมีมูลค่า เงินบาทเปรียบเสมือนทองคำเลยนะ ถ้าเปรียบประเทศที่ด้อยกว่าไทยในเขตอาเซียน เพราะอะไร เงินบาทมันขึ้นทุกปี ขึ้นเหมือนราคาทองคำเลยนะ เฉพาะบ้านแอดมินก็เหมือนกันนะครับ สปป.ลาว เงินบาทขึ้นทุกปี ขึ้นเหมือนทองคำเลย ย้อนไป 3 ปีก่อน เงินบาทแค่ราคา 300,000 กีบ ปัจจุบันนี้ 1,000 บาท ไปแลกได้ 800,000 กีบ คิดเอา ขึ้นมาครึ่งของครึ่งเลย เงินกีบเฟ้อ นี่ก็เหมือนกัน เงินเรียวไม่เป็นราคานะครับ เพราะโดนท่านฮุนเซนหลอก ที่ สปป.ลาว ย้อนกลับไป 2-3 ปีก่อน มีชาวลาวแม่ค้าชาวขายออกมาปั่นราคา แบนเงินบาท แต่รัฐบาลลาวไม่ได้แบนนะครับ แม่ค้าชาวขายออกมาปั่นกันเอง บอกว่าเงินเฟ้อหนักมาก เงินไม่เป็นราคา เลิกใช้เงินบาท เพราะแม่ค้าชาวขายอ่ะ เขาจะแลกเอาเงินบาทนี่มาเก็บไว้ พอมาเก็บไว้แล้วเงินบาทมันจะขึ้นเรื่อยๆ พอกระแสแบนมันหายไป แม่ค้าชาวขายเป็นคนได้กำไร เพราะเงินบาทมันขึ้นทุกปีเหมือนราคาทองคำเลย อยู่ สปป.ลาวนี่ อยู่ สปป.ลาวนะ ขึ้นเหมือนราคาทองคำเลย ขึ้นปีละ100,000 กีบ 50,000 กีบ ขึ้นทุกปี จากสมัยก่อนย้อนกับ 10 กว่าปีนี่ 1,000ได้แค่ 250,000 กีบ ปัจจุบันนี้จากนั้นมานี่ 10 กว่าปี ปัจจุบัน 1,000 บาท แลกได้ 800,000 กีบ เนี่ย เขมรก็เหมือนกัน ตอนนี้ถ้าเลิกใช้สินค้าไทยเนี่ย เศรษฐกิจมันจะย่ำแย่ ประชาชนทุกข์ยากลำบาก เงินไม่เป็นราคา มันมีส่วนนะ พวกนี้มันจะเชื่อมโยงกัน อย่างประเทศเขมรเนี่ย ตอนนี้ มันคือความจริงนะ คนเขมรตอนนี้กำลังทุกข์ยาก ลำบาก ข้าวยากหมากแพง แต่ประเทศเขาแค่ไม่ปล่อยข่าวให้เรารู้ อาจจะหลุดมานิดหน่อย สุดท้ายความจริงมันก็คือความจริง เพราะทำไม เศรษฐกิจถึงย่ำแย่ เพราะเขมรมันพึ่งจาก สินค้าไทยไง พึ่งของนำเข้าก็เหมือนประเทศลาวนี่แหละ ตอนนี้แบนสินค้าไทย ความจริงผมว่ามันแบนยากหรอก แต่ก็ยังมีการ นายหน้ายังมีการลักลอบนำเข้าอยู่ผมว่านะ เพราะมันแบนยากนะครับทุกคน ถ้าแบนในประชาชนเนี่ยโอ้โหนะ ลำบาก แต่ตอนนี้เขาอาจจะแบน แต่แบนได้บางส่วน เขาแบนไม่ได้ทุกอย่างหรอก เนี่ยมาบอกว่าเลิกใช้เงินบาท ถ้าเลิกใช้จริงๆอ่ะ คนที่ได้กำไรคือฮุนเซนนะ เข้าฮุนเซนหมด ทีนี้ สมมุติว่าอ่ะ สถานการณ์มันคลี่คลายขึ้น เงินบาทเนี่ยโดนแลกไปให้ท่านฮุนเซนเก็บไว้แล้ว ทีนี้นะครับ กำไรมันจะอู้ฟู่เลยคราวนี้ เพราะเงินเรียวมันไม่เป็นราคา เงินบาทมันจะขึ้นตลอดไง เห็นไหมครับทุกคน อันนี้พูดให้เห็นภาพจริงๆเลย อันนี้คือความจริงนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่มีใครนะครับ จะเลิกใช้เงินบาทได้ เงินบาทนี่มีมูลค่านะในเขตอาเซียนนะ ลองถือเงินบาทเข้าไปเลยประเทศไหนนี่ในเขตอาเซียน บางประเทศอาจจะซื้อไม่ได้ แต่สามารถแลกได้ในธนาคารทุกธนาคาร แต่ถ้าถือเงินเรียวเนี่ย เข้าลาวซื้อได้ไหม คนลาวรู้จักปะเงินเรียว ยากนะ ถ้าคนไม่ศึกษาจริงๆไม่มีใครรู้นะครับ แม้กระทั่งธนาคารที่ไทยเขายังไม่รับเลย เงินเรียวอ่ะ ขนาดเงินกีบเข้ามาแลกที่ธนาคารไทยเขายังไม่รับเลยนะ แต่เงินบาทเนี่ย เวียดนามทุกประเทศในเขต อาเซียนนี่ ให้ความยอมรับเปรียบเสมือนเงินดอลลาร์เลยนะ เพราะมันมีมูลค่า ที่สำคัญก็คือมาจากเศรษฐกิจนี่แหละ เพราะเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยมันส่งออกเยอะ ทำให้คนรู้จัก เงินบาททำให้คนรู้จักสินค้าไทย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เชื่อมโยงกลายเป็นทุกอย่างคือของไทยมันเป็น มีมูลค่า แต่ถ้าเขมรจะแบนน่ะ ทุกวันนี้เขาแบนจริงนะ แต่ว่าเขาแบนไม่ได้ทุกอย่างหรอก แบนเฉพาะของที่เขาแบนได้ แต่ถ้าแบนทุกอย่างประเทศเขมรเราล่มเลยนะ เพราะในเขตอาเซียนนี่พม่าลาวเวียดนามพึ่งไทยเป็นหลัก แต่เวียดนามน่ะเขาจะพัฒนา กว่า ลาวกว่าพม่ากว่าเขมร อันนี้พูดถึงสินค้าหรือค่าเงินนะครับ อย่างอื่นผมไม่รู้นะครับนะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ไปศึกษาอันนี้พูดถึงเงิน แต่เงินบาทก็นำไปแลกที่เวียดนามได้ แต่เงินเขมรเอาไปแลกที่เวียดนามไม่ได้แลกที่ลาวไม่ได้แลกที่พม่าไม่รู้นะผมว่าแต่ลาวน่าจะไม่ได้หรอกเขาไม่ใช้หรอก และคนลาวก็ไม่รู้จักเงินเขมร นะเพราะฉะนั้นบอกจะแบนเงินบาทเอาสมองชนไหนมาคิด ทุกวันนี้นะยังพากันลักลอบเข้ามาทำงานที่ไทยเลย ถ้าไม่เอาเงินบาทไปใช้ที่บ้านตัวเองเอาเงินอะไรอ่ะ พูดมันพูดได้แต่มันทำไม่ได้ มูลค่าเงินบาทกับเงินเรียวป่านฟ้ากับดินเลยนะ ท่านฮุนเซนบอกแบนของไทย แบนเงินไทยแบนทุกอย่างแต่ตัวเองยังใช้ของไทยอยู่แต่ก็หลอกประชาชนอ่ะ อินฟลูเอนเซอร์ทุกคนก็เหมือนกัน เพราะของไทยมันดีมันมีคุณภาพมันมาตรฐานสูง ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะของไทยคือที่สุดแล้วในเฉพาะอาเซียนนะ แต่ไทยอ่ะ จะฮอตในเรื่อง ใช้ของนอกเพราะคนไทยเป็นคนมีตังค์มีการศึกษา นะครับ คุณภาพมันต่างกัน แต่คนไทยก็ยังใช้ของตัวเองนะ ใช้ของตัวเอง แต่ของไทยนี่มันคือที่สุดแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นจะพูดมาแบนเงินบาทมันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครเขา แบนไปตามหรอกไม่มีใครจะ เลิกใช้หรอกนะเหม็นจะเลิกใช้เหม็นก็เลิกไปเลยคนเดียวอ่ะเนาะโดนเสด็จพ่อล้างสมองแหละทุกคน นะเห็นไหมครับทุกคนอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ เงินบาทในเขตอาเซียนเปรียบเสมือนราคาทองคำเลย ขึ้นทุกปีนะครับแต่ถ้าชาวไทยอ่ะไม่รู้เพราะชาวไทยใช้เงินบาท สกุลเงินบาท ใช้แต่เงินตัวเองในประเทศไง อาจจะเป็นดอลลาร์เป็นอะไรจนมากก็ใช้แต่เงินบาทคนไทยก็เลยไม่รู้แต่ถ้าคนอยู่ประเทศลาวคนอยู่พม่า อยู่เขมรเนี่ยจะรู้เงินบาทมันขึ้นทุกปี แต่สกุลเงินประเทศตัวเองอ่ะจะเพ้อ เพราะว่าเราใช้เงินบาทไง ที่บ้านผมมาใช้เงินบาทเยอะ ใช้เงินบาทแทบจะแทนเงินกีบแล้ว แต่ก็ใช้คู่กันเหมือน 50-50 อ่ะ เงินกีบกับเงินบาทใช้คู่กัน ทีนี้เงินบาทจะเป็นราคากว่า ถ้าใครเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินกีบเก็บไว้อ่ะ คือตัดสินใจผิด เพราะผ่านไป 2-3 ปีนี่ เงินที่เราเก็บไว้อ่ะ มันจะลดลง เพราะเงินบาทมันจะขึ้นตลอด อ่ะ พูดง่ายๆ เอาเงิน100,000 บาทไปแลกไว้ได้ 50 ล้านกีบ สมมติไง 50 ล้านกีบ แต่พอผ่านไปอีก 2-3 ปี เราจะเอาเงิน 50 ล้านกีบมาแลกเป็น 100,000 บาทเนี่ย มันไม่ได้แล้ว คราวนี้มูลค่าเงินกีบมันจะลดลง จาก 50 ล้านกีบไปแลก 100,000 บาท ก็จะกลายเป็น 100 ล้านกีบไปแลก 100,000 บาท นี่อย่างนี้เลยนะครับทุกคน นี่พูดให้เห็นภาพชัดๆ นั่นแหละก็คือเงินบาทนะมันมีมูลค่า มันแบนไม่ได้นะครับ ถ้าเศรษฐกิจในประเทศเราไม่ดี ประเทศเราไม่เจริญเท่ากับไทย ไม่สามารถแบนได้นะ อันนี้คนเขมรเพ้อเจ้อแล้วเนี่ยนะ โดนท่านฮุนเซนหลอกให้เอาเงินไปแลก สุดท้ายตัวเองก็เจ็บ โดนหลอกครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้แหละ นี่มาพูดถึงเงินบาทเนาะ เขาบอกว่าลาวพม่า ถ้าใครใช้เงินบาทแสดงว่าเป็นหมา เขากำลังจะเป็นหมาทุกคน โดนหลอก